โอ้ ถืกไฟช่วงนี้อุ่นดีขนาดครับผม มาอ่อมหมูป่าครับ หนังหนาๆ แบบนี้หั่นเป็นชิ้นขนาด พออ่อมกินง่ายๆ แหละครับ ไฟแฮงดีขนาดครับ หม้อลงไป กระเทียม พริกแห้ง หัวหอมแดงครับ ตะไคร้ลงไปเลยครับ มันต้องเฮ็ดให้เนื้อหมูมันหอมๆ ครับ มื้อนี้ใส่เป็นเนื้อหมูป่า แต่ว่าสิอ่อมใส่ผักแก่นขม ว่าก็สิแซ่บคือกันเนาะครับ สำหรับผู้ใดมักขมๆ นี่มันมีกลิ่นหอมๆ แบบนี้ เอาเนื้อหมูลงไปเลยครับ เนื้อหมูป่าครับผม โอ้ย เนื้อหลายๆ แบบนี้ ผมมักหนัง หนังมันหย่ำปุดๆ ดีๆ เด้อครับ เนื้อหมูป่านี่ โอ้ ไฟกล้าดีขนาด นี่มันเริ่มมีกลิ่นหอมๆ แบบนี้ ถ้ามันสิติดกระทะ มันแห้งคักกวดก็หยอดน้ำครับ หยอดน้ำจักหน่อย น้ำเปล่าครับผม นี่บ่ต้องหยอดหลายครับ ปล่อยแช่ไว้ให้มันสุกเลยบัดนี้ กลิ่นหอมห่วยๆ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรอ่อม บ่ว่าสิเป็นใส่เนื้ออย่างอื่นก็ได้ครับ เป็นไก่ เป็นหนูพุก แล้วแต่มักครับ เป็นหมูบ้านก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ผมได้เนื้อหมูป่ามา เนื้อหมูป่ามันก็สิแซ่บไปอีกแบบเด้ มันหย่ำกรุบๆ ดีๆ ครับผม มาเด้อครับ มากินนำกันเด้อ น้ำร้อนๆ แบบนี้คนได้ครับ โอ้ หอมกับตะไคร้ กระเทียม พริกแห้ง หัวหอมแดงครับ เอาลงไปคั่วใส่กันเลย ตามด้วยผงปรุงรสเด้อครับเด้อ ให้มันนัวๆ เติมด้วยผงปรุงรสไปเลยครับผม ผงปรุงรส รสหมู ลงไป คนให้มันเข้ากันเลยแหละครับ อันนี้ ร่วนไปเรื่อยๆ ให้มันสุกเลยครับ พอสุกแล้วเราก็จะมาปรุงเครื่องในขั้นตอนถัดไป หนาวบ่ครับ อยู่บ้านหนาวไป อยู่ทางนำผมนี่หนาวโลดเด้ครับ หนาวๆ แบบนี้ โอ้ จี่ข้าวก็สิแซ่บอยู่เนาะครับ กับซดอิหยังฮ้อนๆ อ่อมหนูอ่อมหยังแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้มากินอ่อมหมูป่านำผมก่อนเด้อ สมัยก่อน นอนอยู่ทุ่งอยู่ท่าเด้ครับ แต่ผมน้อยๆ ก็ได้ ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก ผมก็ใหญ่มาจากบ้านนอก 100% เด้ครับ นอนอยู่ทุ่งอยู่ท่า นอนอยู่ข้างคอกงัว ใต้เถียงนาก็จะมีคอกงัวแต่สมัยน้อยๆ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นแต่เช้าก็ไปเก็บไข่เป็ดแหละครับ ไข่เป็ดแกบ โอ้ มีความสุขหลายครับแต่กี้ เลิกเรียนย่างข้ามทุ่งข้ามทางดินทรายครับ ย่างไปนอนนา อาบน้ำก็อาบน้ำสา สมัยก่อนครับ แต่น้อยๆ อาบน้ำสา อาบน้ำสางนี่ แล้วก็เอาเฟียงไหมครับ หน้านี่จะเป็นเฟียงมันหลายเนาะ เอาเฟียงมายองหุขี้ไคหุขา สมัยก่อน โอ้ แต่อาจบรรยากาศมันดีครับ แต่สมัยแต่ก่อน ถึงมันสิบ่ได้เจริญ แต่ว่ามันก็มีความสุขดี ค่ำมาแลงมาเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องอยู่ข้างเถียงนา แมงหิ่งห้อยบินเต็มอยู่ แต่น้อยๆ ครับ เว้าเรื่องแต่น้อยๆ น้ำมันสิแห้งครับ เติมน้ำลงไปอีก ก็บ่ได้เติมหลายดอกครับ อ่อมแบบน้ำอุจุ โอ้ ไฟกล้าดีขนาดครับมื้อนี้ ปรุงเครื่องกันเลยครับทีนี้ เราก็จะมาเติมน้ำปลาร้าครับผม ลงไป น้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลานิดนึง มักจางมักเค็มก็ตามใจชอบเด้อครับเด้อ ส่วนที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวนี่แหละครับ ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับผม โอ้ ไฟแตกใส่ผักลงไปเลยครับ บัดนี้ปรุงเครื่องครบแล้ว ต้นหอมครับ ลงไปเลย ผมชอบทานผักครับ ท่านผู้ชมมักคือกันบ่ ใส่ผักมันแซ่บด้วยต้นหอม หอมห่วยๆ ต้นหอมลงไป ผักชีลาวครับ ผักชีลาวพร้อม ชีลาวก็เข้ากันเด้อครับ แกงอ่อมนี่ ผักอีตู่ ผมมักอีตู่ มันหอมดี ใส่บักหลายเลยครับพี่ ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่บักหลายเลย ผักแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับ ล้างทำความสะอาดดีๆ ก็ได้มาใส่นี่ มีลูกโดดนำ ผมก็ชอบทานเผ็ดอยู่นะครับ เติมลูกโดดเข้าไป นี่ครับ ผักแก่นขม ช่วงนี้ผักแก่นขมมันออกแล้วครับ ช่วงเข้าหน้าหนาวนี่มีโลดเด้ ผักแก่นขมนำร่องอ้อยร่องมัน ตีนไฮ่ปลายนาล่ะครับ นี่ ผักเยอะๆ แบบนี้ครับ เราก็คนให้มันเข้ากันเลยครับ บ่มีหนูกับหมูก็ได้คือเก่าแหละครับ อ่อมมื้อนี้แซ่บคือกันครับผม โอ้ หอมห่วยๆ ดีขนาดเด้อครับ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ แบบนี้ กินอยู่ข้างเตาไฟ ซดฮ้อนๆ เดี๋ยวสิได้มาซิมเด้อครับ ผักกะยุบแล้วบัดนี้ เบิ่งครับ เนื้อหมูเต็มเลย หนังหนาๆ แบบนี้ ยำกรุบๆ ดีๆ เด้อครับเด้อ เป็นเนื้อหมูป่า ซิมเบิ่งก่อนครับบัดนี้ ความหอมนี่เตะจมูกแล้วครับ แต่ความนัวนี่ ขอชิมดูก่อนครับผม ขมอำลำดีขนาดครับ แต่ว่าผมกินเค็ม น้ำปลาหยอดนิดนึง ทีนี้ก็พอเลยครับ ตบท้ายครับ ความหอม เพิ่มความหอมอีกขั้น ข้าวคั่วครับ โรยเลย โรยข้าวคั่วเลยครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย เอาไปเสิร์ฟครับบัดนี้ โอ้ย มามามาครับบัดนี้ มากินข้าวนำกันครับผม สดร้อนๆ แบบนี้ครับ บรรยากาศหนาวๆ แซ่บๆ นำกันครับผม สำหรับเมนูนี้ก็ประมาณนี้ครับผม พ้อกันใหม่เมนูหน้า คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ